สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบากินขบดิตนะฮะผมพามาดูคันนี้คันนี้เป็นไฮไลท์ ก็คืออีสุหัวอา
เอ๊ะเอ๊ะไหนว่ามันจะได้ของ
FUSO นะครับ FUSO หัวลาก รถเสี่ยจิ๊บ
ไหนใครบีบสามชา มามีเรียก
ไหนไหนเสี่ยจิ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับ หัว
พี่นินมานานแล้วเหรอครับ
ครับผมเพิ่งมาอันนี้หัวลากแท้ไหม
หัวลากแท้ครับเป็นหัวลากเอ่อ เป็นหัวลากโดยตรงจากเอ่อญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋อไม่ได้แปลงนะ
ไม่ได้แปลงครับเป็นสเต็ปโน้ตเดิมๆครับ
หายากนะครับ
ครับ
FUSO เอส อาร์ ชมรหัส เอส อาร์ หัวลากครับ สิบล้อฮะ เสี่ยจิ๊บ นี่เจ้าของท่าทรายมาเอง แม่หอนยาวซะด้วย <laughs> เอาครับท่านเจ้าของรถภูมิอกภูมิใจฮะ เราก็อยากนำเสนอกันครับเจอของแปลกๆฮะฝั่งของจันทบุรีนะครับ หัวลากแท้ของญี่ปุ่นเดิมนะฮะ จัดทรงกัน กระบะมีเนียมครับ มีเนียมแบบนี้เขาเรียกว่ามีเนียมเสานอกนะครับ หัวลากสองคาน เอาตรงนี้เหรอครับ
รอแล้วจะเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับพี่ไก่
เจ้าของบอกว่าเครื่องสองสี่ เทอร์โบนะผู้ชม แหมมันแรงได้ใจฮะ เอาครับยังมีคันที่เป็นพระเอกเป็นไฮไลท์ จริงๆก็ รวมๆทุกคันเลยครับคันที่มาวันนี้มีแต่คันเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ หลายคันนะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายลงต้องขออภัยด้วยแต่ว่าก็สามารถที่เข้าไปดูใน ช่องต่างๆที่เข้ามาร่วมวันนี้นะครับเยอะแยะเลยครับ บรรยากาศภายในช่องที่นำเสนอนี่ไม่ต่ำกว่าสิบช่องนะผู้ชม มากันคนละทิศคนละทางกัน จุดประสงค์เดียวครับ นั่นก็คือหัวใจรถบรรทุกนะฮะ ชอบในจุดตรงนี้ ยาวไปครับเสียงหอนเขา อ้าวไปแต่แม่ครับลูกไม่ไป เก็บลูกไว้ก่อนนะฮะคันนี้ อ๋อยังยังยังรอดำรอดำประทานโทษ <laughs> เข้าดำฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้เทลูกไปอันนี้ก็เอาแม่มาดำ แต่ว่าฟูโซ่เราจะออกก่อนนะครับ หัวลากครับรหัส เอส อาร์